คือปั๊มแบบเนี้ยผมอ่ะจะเอามาแกล้งโดยการที่ว่าผมอ่ะจะทำหล่นแต่ว่าจะหล่นต่อหน้าไอ้เกดเออแล้วก็มาหล่นต่อหน้าพี่แบงค์
เฮ้ย มึงอะโยนให้กู มึงไม่หันมาแม้แต่จะมองหน้ากูเลย
เจทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมพี่แล้วกับพี่แน่สายยอดทุกคนก็สำหรับในวันนี้วันนี้เราจะมาทำตามคำเรียกร้องเว้ยจอบครั้งที่แล้วมึงจำได้ที่เราแกล้งพี่แบงค์ไก่เกตอ่ะ
อืม
คือได้ไหมเรียกว่าแกล้งตอนนั้นอ่ะวิวดีมากแล้วคนดูแม่งชอบมากไอ้จ๊อบ เออแบบว่าพี่เฟรมครับขอแกล้งอย่างนี้อีกขอแกล้งแรงๆแบบนี้อีกวันนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาแกล้งแบบว่าเห็นไหมจ๊อบ
อะไร
อะไรอะไรอะไรปั๊มเมาส์ไงเฮีย ปั๊มนี้นะครับผมจะบอกมูลค่าของมันให้นะครับ ราคาเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ประมาณ สองสามพันแหละแต่ว่าของพี่แบงค์เนี่ยเขาแบบว่าราคาเท่าไหร่นะจ๊อบ
เออจับอะไรวะ ห้าหมื่นปะ
เท่าไหร่ เออประมาณห้าหมื่นรวมกับวับโอ๊ยโอ๊ย คุณนึกสภาพแล้วมันน่าว่ะจ๊อบ มึงคิดดูคือปั๊มตัวนี้นะครับทุกคนผมจะเอามาแกล้งทำตก ไอ้จ๊อบ
เอาจริงอ่ะ
ถ้าสมมติกูส่งให้มึงแล้วมึงทำตกเงี้ย
อืม อืม
เราจะรู้สึกไง
เฮีย
แล้วก็สำหรับอันนี้นะครับอันเนี้ยคือเป็นของปลอมนะของปลอมของจริงมันจะดูออกเลยทุกคนเห็นไหมของปลอมเนี่ยมันจะมีฝั่งบนที่ยื่นขึ้นกับฝั่งล่างที่ยื่นลงนะครับแล้วแต่คนชอบแต่ทีเนี้ยคือปั๊มแบบเนี้ยผมอ่ะจะเอามาแกล้งโดยการที่ว่าผมอ่ะจะทำหล่นแต่ว่าจะหล่นต่อหน้าไอ้เกดเออแล้วก็มาหล่นต่อหน้าพี่แบงค์แต่ว่าปั๊มเนี้ยที่ผมไปหามาได้นะเว้ยมันมีรอยเจียก็เลยกะว่า เดี๋ยวเราพันแล็บซะหน่อยเนาะพันแล็บแล้วก็ทำแกล้งทำตกอะไรเงี้ยโอ๊ยไอ้ครับโอ๊ย ไอ้ครับ โอ๊ยไอ้เหี้ยนี่ของปลอมนะของปลอมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปแกล้งกันโอเคทุกคนตอนนี้เราตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วจ๊อบ ไม่มีใครเห็นแน่เฮ้ย แล้วเสียง เสียงเคาะๆอย่างนี้มันจะมันจะได้ยินวะ
เออว่ะ
เออเสียงแม่งดังว่ะเอาง่ายๆเลยมาเดี๋ยวขออนุญาตพันแบบให้มันเนียนๆหน่อยแล้วกันเฮ้ยมึงเช็คดีว่าของยิงของปลอมเนี่ยเนี่ย
บอมเลยไม่ลอยไปก่อน
อ๋อมีรอยอยู่มีรอยอยู่ไม่ใช่แม่งเช็คผิดไอสัตว์เป็นของจริงมานี่เฮียเลยดาไอสัตว์เออพอแล้ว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 ไม่ต้องอะไรเยอะไม่ต้องอะไรเยอะ เกตไปไหนวะเกตเกตไปไหนวะ ไอ้เจ้าเกตไปไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านเปล่า
อ้าวไอ้ทิพย์ ขับรถมาดิ
อะไร
ฮะ
บวกอีกแล้ว
อ้าวกล่อง เอ พี ไอ ไงกล่อง เอ พี ไอ ไงเฮ้ยเกตไปไหนวะ
อะไรอีเฟรม
เกต
เออ
มานี่หน่อย
เออ
มาดูของใหม่หน่อยเร็วมานี่มานี่มานี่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 
เออ อะไรวะ
กูมีอะไรให้ดูแฮมเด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 มแฮมแฮม เอา มึงไม่เห็นจริงๆเหรอนี่
อันนี้เหรอ
เย้ กล่องใหม่ด้วยกล่องใหม่ด้วย
แล้วมึงมาอวดกูเนี่ยนะ
เอา ไอ้เหี้ยของเท่แล้วจ๊อบ ของ limited และอีกอย่างหนึ่ง
เออก็ใส่อันนั้นไปก็มองไม่เห็นอยู่ดี
มึงหลับตาก่อนมึงหลับตาก่อน แต่แดน
โอ้โห อะไรอ่ะ
ของใหม่ของใหม่
เหรอ
ใช่
แค่นี้นะ
สวยปะล่ะ
สวยก็ได้
เขาเรียกว่าปั๊มเมาส์
เออ
ของพี่แบงค์
เอา ไม่ใช่ของมึง
ไม่ใช่ของกู
แล้วมึงเอามาให้กูดูทำไม
เอานี่ไงกูจะนี่กูจะใส่ใส่ตัวกูมึงว่าใส่ของกูสวยไหมนี่
เออก็สวยแล้วมึงบอกมันยัง
สวยไหม กูยังไม่ได้บอกเลย
เอาแล้วถ้ามึงเอาไปใส่แล้วมันจะไม่ด่าซื้อต่อมันไง
เขาจะขายไม่ได้ที่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะของสะสม
ของตั้งแพง เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดหรือหกหกห้าหกหมื่นใช่ไหม
ห้าหกหมื่นนี่แหละ
เออประมาณห้าหกหมื่นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จ๊อบลองโทรถามเขาดูก่อนแล้วว่าเขาขายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะเอาเอาเก็บเลย
เฮ้ย เฟม
เอาเอาเก็บ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไหมมึงไม่รับดี
โอ้โหมึงโยนมึงไม่ลืมตาเลย
เอา
แล้วเป็นไรปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แต่มันห่อไว้อยู่นะมึง
ไอ้เคส
เฟรมมันมีน้ำอะไรออกมาไม่รู้น้ำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัตว์น้ำแตก เอา ไอ้เกด
เฟรมก็มึงโยนไม่ดูนะ
ไอ้จริง ไอ้เกด
ไปแล้ว
มึงมาดีเลยไอ้สัตว์
เอามึงเป็นคนโยนอ่ะเฟรม
กูไม่ได้โยนเลย
โยนทำเหี้ยอะไรมึงก็รู้ว่ามันแพงโยนทำไมพี่เจิร์ดรับจบให้หน่อย
ไอ้เกด
ๆกูจะดูดิ
เราจะโดนด่าเขาเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
ด่าอีกแล้วเหรอ
สัตว์โอ้โหยุงด้วยเวน
เฟรมมึงอ่ะเป็นคนผิดมึงอ่ะโยนให้กูมึงไม่หันมาแม้แต่จะมองหน้ากูเลยจะมาโยนให้กูเป็นคนผิดไม่ได้นะ
ไม่ ก็กูนึกว่ามึงแม่นไง
แม่นเหี้ยอะไรมึงแทบจะหันหลังให้กูอยู่แล้ว
ก็เมื่อกี้ว่าคุยกับไอ้จ๊อบอยู่ใช่ไหม
เออ
เออ
จะรอมันเข้ามาหรือจะโทรไปเคลียร์มัน
กูว่ารอเข้ามาดีกว่า
งั้นก็รอต่อไป
เอาแล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
กูไปเลี้ยงลูกไม่เกี่ยว
เฮ้ย ไอ้เกด
อะไร
มันนี่ก่อน
อะไร
มันนี่มึงมึงทำหล่นแท้ๆเนี่ย
เอามึงเป็นคนโยนเฟรม
เอามึงดูดิมึงดูตรงนี้สิเอามึงดูสิ
กูเห็น
เอาเอาเอา
นะนะนะเอาดิเอาดิ
เอาแล้วมึงไม่ยิงล่ะ
เอาดิ
ไอ้เกด มึงเกือบทำล่วงแล้วเนี่ยเอา
อะไร โอ๊ย
เอา
เฟร
ไอ้เกด
ม
โอ้
ไม่ใช่กูแล้วมึงอะ
อีเหี้ย
สองรอบเลย สองรอบเลยอะเฟรม
มึงทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ก็มึงไม่เอามาให้โดนมือกูล่ะมึงเห็นมือกูไหม
อย่าซีเฮด อย่าซีเฮดอีกเนี่ยอย่าซีเฮดอีก
มึงอะแยกสีเห็ดอีกรถไปแยกสีเห็ดอีก
ทุกคนครับ
เอ้า
เหมือนแก้ไม่ค่อยสำเร็จว่ะ
มันเถียงอ่ะ
เออเอาอย่างนี้ของจริงมันอยู่นี่ ของจริงอยู่นี่
เอาเหรอ
ใช่
เนี่ย
เอาเกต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 
เอาอยู่บ้านกูมีกล้อง
อ่ะถือ
อ๋ออันนี้คือของพี่แบงค์
เออมึงจับไปดีนะไอสัตว์หกหมื่นนะอันเนี้ยกูไม่เกี่ยวด้วยนะอยู่มือใครอันนี้ของปลอม
ไม่คือรู้รู้แค่ว่ามีแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไหม
เอางี้ไหม แกล้งเขาไหม
แกล้งไง
มึงทำเป็นเจีย เจียทำเป็นเจีย
ไม่กูทำไม่เป็น
ทำเป็นเจีย
ไม่เป็น
เอาจริงเหรอ
อืมให้พี่จอบแล้วกัน อะไรมันมีอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้ยมันเป็นอันนี้มันแกะออกได้
ลงมาได้ เดี๋ยวจะจิ้มมันนี่เดี๋ยวพอลงเลย
อะไรพี่
อ้าวมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เจีย
เจียอะไร
เจียปั๊มพี่
เจียทำไม
ปั๊มพี่มันร่วงอะไร
ปั๊มอะไรปั๊มมึงมึงเอามาใส่ข้างไหนเนี่ย
เอาปั๊มมาไงปั๊มอ่ะ
ปั๊มใครอ่ะ
ปั๊มคำผ่านปั๊มคำผ่าน
เอ้า เจียทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เต็มหมด
ไอสัตว์เอ้ย ไอ้ ไม่ใช่ของกู มึงแกล้งกูอ่ะ
อะไรวะวันนี้กูแกล้งใครก็ไม่สำเร็จอีเหี้ย
ฮะ
เลิกเลย
มึงไปเอาปั๊มใครมา
ผมไปยืมไปซื้อมาไปยืมปั๊มปลอมมา
แล้วปั๊มกูอยู่ไหน
ไม่บอกปั๊มพี่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเกือบถีบหน้ามึงแล้วเมื่อกี้
เอางี้พี่ถ้าผมพูดอะไรจริงๆพี่อย่าโกรธผมนะ
เออ
มีความลับจะบอก
ว่า
ไอ้เกียรติมันทำปั๊มจริงๆเป็นรอย
ตรงไหน
แต่เดี๋ยวให้ดูให้ดูพี่ห้ามโกรธนะพี่ใจเย็นไอ้ที่บล็อกพี่แบงค์มาเลย
เออ ไหน
เนี่ย
อ๋อ
แล้วไอ้กูทำไมมันโดนอ่ะ
ก็มึงถือว่าสุดท้ายกูไม่รู้อ่ะ
เอากูจับเฉยๆกูไม่ทำหรอก
เอาอย่างงี้
อะไร
เอางี้
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เดี๋ยวที่รักมึงแหกตาดูดีๆก่อนพี่ก่อนจะด่านะ
อันไหนอันไหนของกูเนี่ย
อันนี้สิ
เฮ้ย
อ่าไม่รู้นะมึงทำเอง
เหี้ย
อ๋อถามเมื่อกี้มันคือรอยอะไรเอ้าผมยังงงกันอยู่เลยนี่
รอยเล็กเควดรอยเล็กเควด
อ๋อเหมือนว่าแหมมาทำลงทำหน้าไอ้เหี้ย
เออทำมาเป็นดึงหน้าใส่กูแหมกูบอกว่าให้แหกตาดูก่อน
ไอ้เหี้ยแต่เนี่ยตอนแรกอะใจกูเหี่ยวเลยฟาบลงไปเลยอะ
ว้าวเลยไอ้เชี่ยวันนี้เหมือนว่าแกล้งไม่สำเร็จว่ะ
ไม่แต่ว่ากูมองคือคนแบบถ้าคนแบบ
เนาะ
คนเก่งๆเขาจะมองไกลๆเขาก็รู้แล้วไหนของแท้ของก๊อป ของแท้ต้องแบบนี้
โหเหมือนกันนี่
เออเฮ้ย ไอ้สัส ไม่เล่นมึงเหรอไอ้เหี้ย
ก็วันนี้คือเหมือนกับว่าจะแกล้งไอ้เกดก็แกล้งไม่สำเร็จอะทุกคน
อีควายศูนย์เด้อ
คือแบบ เออวันนี้แบบแกล้งไม่สำเร็จจะแกล้งเจียใส่พี่แบงค์ไอ้เฮียก็รู้มากผมอยากพังรถว่ะเนี่ยอยากพังรถคันนี้นี่
รู้มาก มึงถีบสองขาเลย
อะไรรู้ ผ่าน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 
เฮ้ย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 
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ทำคลิปแกล้งไอ้เกดนะครับแกล้ง
แกล้งกูอีกแก
อันนี้แกล้งนี้แกล้งนี้
อะไร
ใครอยากให้ผมกับไอเกดแกล้งนอนด้วยกันนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะๆกดไลค์คลิปนี้ถึงหมื่นไลค์เดี๋ยวแกล้งนอนด้วยกันเลย เฮ้ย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  ไปไหน
อ๋อโจโจโจของหน่อย ขอให้รถมึงพัง
เอาอะไรของพี่มา อันนี้ว่าเรา
เอางี้ครับทุกคน
เออ
ถ้าไม่รู้จะแกล้งอะไรเดี๋ยวพี่แกล้งให้ดูครับนี่ครับทุกคน
อะไร ใหญ่แค่ไม่เป็นสปอนเซอร์นะพี่ไม่ดี
เจียกล่องกูเจียกล่องแม่งเลยสัตว์เอาดิเอาดิเหี้ย
เดี๋ยว เวยกล่องยี่ขางแพงๆไปแล้วตั้งสี่พันกว่าบาทไอ้สัสไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารับรองพี่แบงค์แม่งหัวร้อนแน่
เดี๋ยวกูจูนกูจูนให้ดูเลยไหมจูนปั๊บปกติถ้าไปจะบอลบอลใช่ไหม
เออ
พอกูจูนปั๊บพังพังพัง ไปแล้ว